นะครับ วิธีทำตู้ลำโพงนะครับ Line array 1x1 นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ราคารากหญ้านะครับ inbox มาถามได้ อันนี้คือวิธีการขัด หลังโป๊สีนะครับ
การขัดที่ดีก็คือใช้ลูกน้องขัดเด้อครับเด้อ
ช่างบอกว่า บุหรี่ไม่ควรลอกเลียนแบบนะครับ คือ
ใช้ในการแสดง
ใช้ในการแสดงเท่านั้น วันนี้ลูกค้าสั่งหกใบนะครับ จะมาอีกหกใบ แล้วก็จะมาเรื่อยๆ วันนี้คงได้พ่นสีนะครับ มาดูการใส่ใจของช่างนะครับ งานต้องออกมาดีที่สุด ตอนนี้ไม่รีบไม่ได้นะครับ เพราะว่างานเข้ามาเยอะเหลือเกิน
ผลิตบ่ทัน ค้อนอยู่หลัก อยู่หลัก
ใครที่มาเยี่ยมโกดังนะครับ มีก๋วยเตี๋ยวบริการนะครับ
ขายก๋วยเตี๋ยวพร้อมกัน
มีลาบ มีส้มตำ ก๋วยเตี๋ยวเริ่มต้นที่ 25 บาทนะครับ ถูกที่สุดในย่านนี้ครับ เพราะว่ามีร้านเดียว อยากได้สูตรไหนทักมาครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นสูตรนี้ ตู้เบส หรือเครื่องเสียงรถยนต์ก็ทำ รับทุกสูตรนะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ รอชมคลิปต่อไปนะครับ